ที่นี่มีตลาดน้ำบนยอดเขาเรามองไป ทางไหนก็แล้วแต่มันคือ
ภูเขา
หิมาลัยและมีหิมะตลอดเวลาและมีอยู่ๆมันก็มีตลาดน้ำอยู่บนเกือบจะยอดเขา
อืม
โอ้อันนี้มันแปลกมาก
เป็นเมืองที่มีการจราจรทางน้ำแต่อยู่บนยอดเขา ถ้าเครื่องบินเก่าๆมันไปไหนในโลก
เออ
สถานที่สุสานเก็บเครื่องบินที่เคยใหญ่ที่สุดในโลกมีประมาณ 4,500 ลำ
โอ้
โอ้โหเยอะมาก
เมื่อ landing แล้วเนี่ยกัปตันจะโยนกุญแจทิ้งไปเลย
จริงเหรอ
ค่ะ
จริงจอดแล้วทิ้งเลยห้ามเอากลับ
ทิ้งเลยก็ห้ามเอากลับอ่ะ
ห้ามเอากลับก็คือโยนกุญแจทิ้ง
ถ้าไม่มั่นใจอย่าไปจอด
ค่ะ
ไปนี่พาไปดูเลยฮะ
มีคนบอกให้ฉันไปแคชเมียร์
เมืองอะไรคะ
แคชเมียร์ไปยัง
ไอ้ที่ทำผ้าพวกเนี้ยนะ
ใช่ที่แบบ
เขาบอกว่า
เออยังไม่ค่อยไปเลยอ่ะ
ผ้าที่
ไอ้ผ้าแคชเมียร์พวกเนี้ย
ผืนหนึ่งเป็นแสนแสนนะ
แต่เขาจะต้องเอาเขาอะไรตัวเขาเรียกว่า
ไอตัวแพะตัวแกะอะไรของเขาต้องเลือกอัน
จามารีหรืออะไรนะ
นั่นแหละสารพัดของเขามันมี 3-4 พัน
ต้องไปเอาขนจามารีอ่ะ
มาทอ
มาทอ
อ๋อ
แล้วผืนหนึ่งเท่าไหร่อะคะ
เนี่ยถึงก็ เป็นแสน
เป็นแสน
โอ้ผืนเป็นแสนเลยเหรอ
อันนี้เลย
แพงกว่าเสื้อผ้าแบรนด์เนมอีก
อ๋อ
ไม่แต่เขาบอกมัน original ไงเพราะมันเป็นสัตว์ที่อยู่บนหิมาลัยแคชเมียร์เนี่ยนะฮะทุกคนนึกเลยว่ามันอยู่ที่ไหนติ๊กตอกติ๊กตอกมัน
อืม
อินเดีย
คืออินเดีย
อินเดีย
ค่ะ
ถามว่าตรงไหนของอินเดีย
แคว้น เป็นแคว้นใช่ไหมคะพี่ณวัฒน์
ใช่มันเป็นแคว้นอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือสุดของอินเดีย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณจะไปไม่มีบินตรงต้องไปที่เดลีแล้วบินจากเดลีขึ้นไปตุ๊ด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 อีก 2 ชั่วโมง
ค่ะ อ๋อ
อืม
เอานั่ง
อ๋อจากเด
ถามว่า
รถไป
ลีไปแค่2 ชั่วโมง
มันน่าสนใจอะไรภาพช้าๆหน่อยมันน่าสนใจตรงที่ว่ามันคือเมืองในหุบเขาของหิมาลัย
ค่ะ
อืม
ติดกับ
อ๋อ
ปากีสถานติ
อ่า
อืม
ดกับจีนนิดนึง
ค่ะ
อืม
อยู่บนเทือกเขาที่มีความสูงประมาณ 2,500 ถึง 3,000 และสิ่งที่จะให้ดูหยุดภาพไว้เลยเมื่อสักครู่นี้หยุดก็ไม่ได้อีกนะฮะ
หยุดได้ไหมคะ
หยุดไม่ได้ฮะเอาไม่เป็นไรไม่หยุดก็ไม่เป็นไรสำคัญที่สุดเลยก็คืออะไรรู้ไหมหยุดคุณเห็นข้างหลังไหมมีหิมะ
นี่ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เห็น
อ๋อ
เหมือนเขาเรียกว่าสวิตเซอร์
เห็น
สวิตเซอร์แลนด์เลย
แลนด์ในเอเชีย แล้วถามนิดนึงว่าที่ไหนมีหิมะที่ไหนมีภูเขาแต่ดันมีทะเลสาบและมีคลองอยู่บนนั้นได้
อ๋อ
เหมือนสวิสเลย
สวยงามเลย
สวิตยังไม่มีคลองนะ
เออว่ะ
อ๋อ
วิถีชีวิตของผู้คนไปไหนมาไหนพายเรือ
เรือ
ค่ะ
ไปไหนมาไหนนอนเรือ
ค่ะ อ๋
อ่า
ชมต่อภาพ
อ
ค่ะ
นี่ไม่ใช่สิ่งผิดปกตินะครับบ้านอยู่อาศัยคนปกติต้องอาศัยอยู่ในเรือ
อุ้ยแต่เรือสวยด้วยนะ อ๋
อืม
เรือนี่อยู่บนยอดเขา
อ
ตลกไหม ตลกนะ
2,500 เมตรนะ
2,000 ประมาณนี้บางอันเนี่ยบางจังหวัดถึงเกือบถึง 3,000 เกือบถึงเท่าทิตลิสนะเกือบเท่าทิตลิส
อยู่บนยอดเลย อ่า
อ๋อเหรอ
3,020
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมที่คนไทยชอบไปนี่คือบ้านและมีบ้านเลขที่เพราะฉะนั้นเราจะส่งอะไรเราต้องจ่าหน้าซองให้ถูกนะ
ค่ะ
อากาศหนาวตลอดปีใช่ไหม
โอ้โหเรียกว่าอย่าเรียกว่าหนาวเรียกว่าโคตรหนาวฮะเพราะว่าถ้าฤดูหนาวนี่ไม่ต้องไป
เออ ค่ะ
โอ้โห
-40 เอ้าก็เรื่องจริงมันหิมาลัยขอโทษนะมีขนาดนี้ไม่หนาวจัดนะ เข้าโรงแรมปั๊บเนี่ยเอาผ้าห่มห่อทุกอย่างหยุด
โอ้
หยุดเดี๋ยวนี้อย่าขยับกันไปไหนอีกนะ
ต้องไปกับแฟนนะต้องหาแฟนไปเนาะ
โอ้โหมันไม่ใช่บรรยากาศ
มันจะหนาวไปหรือเปล่า
มุ้งมิ้งมากค่ะคุณมดดำ
ไม่ใช่ต้องพูดตรงๆนะฮะบรรยากาศแบบนี้มันเป็นบรรยากาศที่มันต้องแบบคนบุกคนลุยอย่างเธอจะหาแฟนอ่ะควรจะไปปารีสสวิตเซอร์แลนด์
เออ มันดูโรแมนติก
เมืองไทย
ไม่ใช่
มากกว่า
ฉันควรจะอยู่เมืองไทยเนี่ย
แคชเมียร์
อ่ะเดี๋ยวหยุดต่อไปฮะ
แหละ หยุดหยุดหยุดแค่
หยุดก่อนเอาไปต่อเรื่อยๆสำคัญที่สุดเลยก็คือใครจะรู้ครับไปต่อเลยถ้าเมื่อสักครู่มืดๆไป ที่นี่มีตลาดน้ำบนยอดเขา
โอ้โห
ทุกคนจินตนาการ
ยังไงอะพี่ณวัฒน์ขา
อ่ะทุกคนจะต้องไปที่ว่าตลาดน้ำดาวหรือทะเลสาบดาว
ค่ะ
อืม
ทะเลสาบที่อยู่บนยอดเขาแต่วิถีของผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่แคชเมียร์ใหญ่ไหมพื้นที่ทั้งแคว้นแคชเมียร์ 220,000 กว่าตารางกิโลเมตรเล็กกว่าไทยกว่าครึ่งหนึ่งประเทศไทย 540,000
อืม
ค่ะ
อืมอันนี้ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งของประเทศไทย
เล็กกว่าครึ่งหนึ่งนิดนึง
อืม
ประชาชนนะฮะมีประมาณ15 ล้านคนในขณะที่ทั้งประเทศของอินเดียมีประชาชนเท่าไหร่ที่
อืม
พันกว่า
ถูกต้องเก่งมากน่าเป็นนักการเมืองไม่
ล้านคน
พันกว่าล้าน
1,400 กว่าล้าน
ถูก
1,700 กว่าล้านคน
1,400 กว่าล้านคนนะที่นี่ศาสนาประจำของเขาก็คือเป็นคนมุสลิมทั้งหมด
อืม
ค่ะ
เป็นคนอิสลาม
อ๋อมุสลิมหมดเลยเขาจะบอกไก่ย่างอร่อย
อืมอิสลาม
เอานี่ก็กินอีกแล้ว <laughs> เพิ่งกินเขาหมดเมื่อสักครู่
เบอร์เกอร์มาเมื่อกี้
<laughs> ไม่คืออะไรรู้ไหมนี่คือความแตกแยกระหว่างความแตกต่างขอโทษญาติพูดผิดความแตกต่างระหว่างศาสนาไปดูภาพ
นี่คือตลาดสดเหรอคะคุณณวัฒน์
นี่คือตลาด
นี่คือตลาดสด
อ๋อ
และพ่อค้าเท่านั้นแม่ค้าจะไม่มาเพราะว่าอะไรคนศาสนาเนี้ยเขาจะไม่เอาผู้หญิงออกมาทำมาหากินเท่า
อืม
ค่ะ
ไหร่
ผู้หญิงต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้าน
ค่ะ
ต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้านแต่ถ้าจะไปไหนต้องมีผู้ชายไปด้วยเพราะฉะนั้น
เป็นแม่บ้านค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ผู้ชายขายผักผู้ชายขายปลาผู้ชายขายผ้า
ค่ะ
ทุกอย่างน่าไปไหมมีแต่ผู้ชาย
ผู้ชายขายของทุกอย่าง
ขายของทุกอย่าง
ผู้ชายหล่อไหมจ๊ะ
อ๋อ
ไม่ก็หน้าตาแบบนี้แหละเราจะบอกว่าอะไรรู้ไหมความมหัศจรรย์คืออะไรรู้ไหม
แขกๆอะแม่
เรามองไป ทางไหนก็แล้วแต่ surrounding มันคือ
ภูเขาค่ะ
หิมาลัย และมีหิมะตลอดเวลาและมีอยู่ๆมันก็มีตลาดน้ำอยู่บนเกือบจะยอด
อืม
โอ
เขา
โอ้อันนี้มันแปลกมหัศจรรย์จริงๆนะ
้
แล้วมันก็ไม่ได้มีทางลงไปไหนด้วยนะ
ค่ะ
มันเป็นเวิ้งว้างที่อยู่บนยอดเขาซีรีส์มันเหมือนกับหนังฝรั่งย้อนยุคเลยฮะ
ค่ะ
อืม
เนี่ยแหละเป็นจุดกำเนิดของพวกน้ำแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงพวกแม่น้ำโขงมันเข้ามาจากหิมาลัยเนี่ยแหละเนาะ
ก็หิมาลัยแต่มันคนละมุมกับหิมาลัยแต่
เนี่ยอ๋อ
อ่า
อันเนี้ยเพราะว่าประเทศนี้เคยเกี่ยวข้องกับประเทศปากีสถานเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อารยธรรมของศาสนามุสลิมเนี่ยคนอิสลามจึงย้ายมาอยู่ที่นี่เยอะ
อ่า
คนอินเดียต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าในสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยอินเดียกว้างใหญ่ไพศาล
อืม ค่ะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่หลังจากนั้นก็มีการแบ่งแยกกันไปเช่นถ้าอินเดียพุทธก็กระเถิบลงมาข้างล่างเขาเรียกว่าศรีลังกา
ค่ะ ศรีลังก
อ่า
อืม
มันก็คืออินเดีย
า ค่ะ
ค่ะ
นะส่วนด้านบนเนี่ยก็คือเมืองหลวงชื่อศรีนาคานะครับเป็นแคว้นแคชเมียร์เนี่ยที่มีปัญหาในการต่อสู้กันบ่อยๆที่เขาบอกว่าไม่ค่อยสงบ
อืม
ค่ะ
นะฮะเนื่องจากว่าความแตกต่างทางด้านศาสนามุสลิมก็จะถอยขึ้นข้างบน
อืม
อ่า
เพราะว่ามีปากีสถานเป็นเพื่อน
อ่า
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแคชเมียร์ทั้งแคว้นเนี่ยอยู่ในปากีสถานประมาณ 20% 70-80% อยู่ในอินเดีย
อ่า ค่ะ
อืม
อีกประมาณ 5-10% เป็นคนจีนหน้าแขก
อ่า
อยู่ตะเข็บชายแดนจีน
อ่ะ
จริง
นี่คือโรงแรมมเขาเหรอเธอ
นะฮะ นี่ยังอยู่ในตลาดแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งสักพักหนึ่งนะฮะจะพาไปดูนะเนี่ยนะฮะในตลาดเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าริมตลิ่งเขาก็จะมีร้านค้า
อืม
ถ้าไปที่นี่นอนโรงแรมก็ไม่มีตึก ต้องนอนตรงนี้จะพาแฟนไปนอนก็ต้องนอนใน
ต้องนอนในเรือ
ก็ไปใน
เรือ
อุ้ยอันนี้
เรือ
ในเรือ
สวยนะ
ไม่มีแบบ
ไม่
อากาศเป็นยังไงพี่ณวัฒน์คะ
อากาศหนาวมาก
แต่มันหนาว
แม่สบายโอเคทำไมไม่ชอบร้อนเฉย
หนาวมาก
เขาบอกหน้า
ไม่มีนะจะไปนอนฮิลตันเชอราตันตันตัน
ไม่แต่เดี๋ยวก่อน
มี
โรงแรมอะยังไงโรงแรม
เฮ้ยอันนี้ถือว่าโอเคนะ
อันนี้สวยนะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ๆโอ้ยสวยจริงอะ
แต่ว่ามันจะกระหยิบได้นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยนะเพราะว่ามันพยายามจะยึดไม่ให้มันขยับเขยื้อน
โอ้
ค่ะ
แต่ว่าด้วยธรรมชาติแต่ว่าน้ำที่ทะเลสาบเนี้ยก็จะไม่มีคลื่นค่อนข้างใหญ่
ของน้ำ
อืม
เพราะฉะนั้นใครที่จะไปที่แคชเมียร์จะต้องพักโรงแรมที่อยู่ในเรือ
ค่ะ
แล้วถ้า
ซะเป็นส่วนใหญ่ 8-90% ไม่นิดนึงนิดนึงแล้วว่าที่นี่นะฮะเรือแต่ละลำอย่างเงี้ยก็จะมีเจ้าของซึ่งเขาจะ
เมาเรือคะพี่ณวัฒน์ทำยังไงคะ
service ทั้งหมด
อ่
breakfast
อ๋
า
dinner เขาจะทำอาหารให้กิน
อ
ครบเลยในเรือ
ทุกอย่าง
โอ
นั้น
เนี่ยครบ้เลยเขาจะ ถูกจองกัน
one stop service
ประเทศไทยมีคนทำทัวร์ไหมเขาบอกแคชเมียร์มีคนทำเยอะไหม
ก็มีนะครับน่าจะมีอ่ะ
อ่า
คนไทยไปทุกที่อยู่แล้วแต่ว่าอันนี้มันอาจจะน้อย
ค่ะ
มันไม่ได้แบบเป็นเมืองที่แบบ
หน่อย
อุ้ยนี่ไง
มันต้อง survivor เนาะ
คนไปที่นี่น้อยกว่าไปภูฏานอีกนะฮะ
เป็นดินเนอร์
อ๋อเหรอ
โอ
เพราะว่าภูฏานตอน้นี้คนยังไปเยอะมากขึ้น
เนี่ยอาหารเขา
อันนี้อาหารเช้าอาหารค่ำก็สุดแท้แต่นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติใครอยากจะไปสัมผัสบรรยากาศบอกว่าถ้าอินเดียทุกคนจะมีจินตนาการอินเดียอย่างที่เราคุ้นเคย
ค่ะ
แคชเมียร์ไม่ใช่อินเดียอย่างที่คุณเคยเห็น
อ่า
และแคชเมียร์เป็นเมืองที่มีการจราจรทางน้ำแต่อยู่บนยอดเขา
ค่ะ
และมีตลาดน้ำ
อืม
floating อยู่บนยอดหิมาลัย
เอาง่ายๆเขาบอก
อืม
อืม
เป็นเมืองเดียวที่คุณจะได้กินผักที่ปลูกบนภูเขาอะ
ถูกต้อง
อืม
แล้วก็แบบเขาบอกเป็นเมืองที่สารเคมีน้อยมาก
อื
น้อยมากแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือเวลาปลูกผักในเมื่อมันมีแต่น้ำมันก็ปลูกบน
ม
บนทุ่ง
ทุ่น
ค่ะ
ใช่ไหมทุ่นเหมือนกับเอาเศษขยะมาปะเป็นก้อนแล้วก็หยอดเมล็ดแล้วมันก็ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นเป็นผักคอสผักอะไรของมัน
อืม
อ๋อเห
ไป
โอ
ค่ะ
รอเขาจะ
้
แต่จริงๆพม่าก็มีนะแบบเนี้ย
มีที่อินเลไง
อินเลเขาก็ทำแบบนี้เห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้นี้เห็น
อินเลก็เป็นอย่างเงี้ย
ที่พาไปอย่างเงี้ย
มันเป็นร่องๆอ่ะมันเป็นร่องๆมันเป็นร่องๆ
ค่ะ
พม่าเดี๋ยวรอให้เขาเปิดภูเขาหิมะแล้วคุณจะช็อก
เนี่ย
ภูเขาหิมะพม่านี่ใหญ่มากนะใหญ่กว่า
อ
นะฮ
เกาหลีนะ
ืม
ะนี่คือเรื่องของแคชเมียร์ถ้ามีโอกาสลองไปนะครับค่า
ค่ะ
แต่เขาก็ทำแพงค่าเดินทางก็ไม่แพง
ครองชีพไม่แพง ไม่แพงไม่แพง
ราคาดีใช่ไหมครับพี่ณวัฒน์ค่ะ
ราคาดีบินแอร์อินเดียสิฮะ
อืม
อันนี้พูดเรื่องจริงเพราะเราต้องไปต่อ domestic เขา
ใช่บิน
อืม
ถูกไหม
ในประเทศเขา
อ๋อต้องเป็น domestic ใช่ไหม
เหมือนที่เธอมาเหมาเครื่องบินให้ฉันขึ้นไปเทือกเขาไอ้เก๋ขึ้นไปกับฉันวันที่เขาไปอ่ะพี่ณวัฒน์พาฉันขึ้นเทือกเขาหิมาลัยพี่ณวัฒน์เดี๋ยวฉันจะตายหรือเปล่าฉันจะตายหรือเปล่า
แต่ไม่นานนะเขาก็มีตกกันนะ
อ่ะเห็นไหม
อ้ายน่ากลัว
โพคลาเห็นไหม
ถ้าอย่างนั้น ได้เป็นคนพาเราขึ้นไปจำได้ไหม ฉันไปแล้วเก๋มึงอีเก๋มึงห้ามนั่งห่าง
อย่าเอาพูดถึงเครื่องบินเหรอ
เออเออ
กูนะ
พูดถึงเครื่องบินไปดูเรื่องต่อไปเลยน่า
ได้ค่ะ
อ่าเรื่องต่อไป
โชคดีที่จั่วเข้านะฮะ อันนี้นะคะมาจากครั้งที่แล้วอยากให้ดูจริงๆ ทุกคนมีความคิดไหมว่าเวลาที่เราโดยสารเครื่องบินเนี่ยถ้าเครื่องบินเก่าๆมันไปไหนในโลก
เออ
เพราะเครื่องบินมันตกน้อยมาก
ร้านทำร้านอาหารทำ coffee shop
อ๋อใช่ค่ะเขาเอาไปทำอะไรฮะ
อ่ะ ทำร้านอาหารมันก็แบบ5 ลำ10 ลำ 20 ลำ
ไม่ได้หมดเยอะแยะขนาดนั้น
เก็บไว้ถ่ายหนังถ่ายละคร
ใช่แต่ว่าเครื่องบินมันมีเป็นแสนลำ
ค่ะ
แล้วมันไปอยู่
อืม
เขาเอาไปทำอะไรคะพี่
ไหน นี่ครับสถานที่สุสานเก็บเครื่องบินที่เคยใหญ่ที่สุดในโลกต้องบอกว่าเคยใหญ่นะเพราะปัจ้จุบันมันมีที่อื่นแอบใหญ่กว่านี้นิดนึง
โอ
ค่ะ
โมฮาวีอยู่ระหว่างอาริโซนากับลอสแอนเจลิส
อเมริกา
อ๋ออยู่ที่อเมริกา
นะมันอยู่ที่กลางทะเลทรายซึ่งเครื่องบินสารพัดยี่ห้อรวมถึงเขาบอกว่าล่าสุด747การบินไทยก็ไปจอดนะอันนี้พูดเรื่องจริงมี
หรอ
อ๋อ
คนเขาไปซูมมานะฮะแต่ตอนที่ไปเนี่ยเรียกว่ามีหมดยูไนเต็ดเดลต้า
สุสาน
ทุก airline
โดย ทุก airline โดยเฉพาะ airline ที่เลิกทำงาน
ใหญ่ๆค่ะ
TWA อะไรเนี่ยเลิกเขาจะเก็บเป็นสุสานที่ระลึก
ควันตัสอะไรพวกนี้อ่า
คือเอาไงที่ปลดประจำการ
ค่ะ
คือเครื่องบินมันจะมีเวลาของมันถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับก็ประมาณสัก30 ปีบางทีก็อาจจะพังบ้างอะไรบ้างถามว่าเขาไปจอดแล้วก็ทำอะไรทุกคนสงสัยไหมฮะเขาไปจอดทิ้งเอาไว้เนื่องจากว่าที่นี่เนี่ยฝนเนี่ยแทบจะไม่ตกเลยทั้งปีเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงกับการขึ้นสนิม
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
อุณหภูมิกลางวันร้อนจัดมากซึ่งสนิมจะไม่ชอบ
อืม
อืม
ความชื้น
ค่ะ
อืม
มันจึงเอามาทิ้งไว้ที่นี่ทิ้งแล้วเขาเอากลับคืนไหมไม่เอากลับ
เขาทิ้งไปแล้วทิ้งเลย
ทิ้งแล้วทิ้งเลยส่วนมาก 100% ทิ้งแล้วทิ้งเลย
ค่ะ
เพราะว่าแล้วแต่คุณจะเอาไปทำอะไรมันก็มีทั้งเอาไป renovate แล้วก็ไปขายโลกที่3นิดหน่อยนิดหน่อย
ค่ะ อ่า
แล้วก็ถอดอะไหล่ไปขาย
ขายเป็นอะไหล่
อืม
นะเชียงกงนะฮะเหมือนกับขายเป็นอะไหล่ขำๆขายนู่น
แทน
อืม
ขายนี่ขายเศษเหล็กนะแต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะที่นี่ที่ไปดูเนี่ยมีประมาณ 4,500 ลำ
โอ้
โอ้โหเยอะมาก
โอ้ ที่ต้องใหญ่
อันนี้อิ
นี่
ขนาดไหน
มิเรตไหมคะ
มาก็ทุก
อ่ะ
ก็ทะเลทรายอ่ะ
ก็เนี่ยทางเนี้ยส่วนมากรุ่นไหนด้วยไหมรุ่นที่แบบไม่รู้ทันไหม DC-10
ไม่ทันอ่ะ
3เครื่องบินนี่นะเราไม่ทันไม่ทันไหม
ใบพัดเหรอ
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ก็2เครื่องใหญ่แล้วมี1เครื่องอยู่บนหัวตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
อ๋อหนูเคยเห็นภาพหนูเคยเห็นภาพที่มันมีลำเล็กๆอยู่ข้างบนละอีก
DC-8 DC-10 D
อ๋อไม่เคย
ทีหนึ่งอะเธอ
DC อ่ะ747เนี่ยเยอะสุดแล้วตอนเนี้ย
เห็น ค่ะ747
747
747
มันเก่า
ปลดระวางกัน
เราเคยนั่งอยู่
แล้ว
เกือบหมดเนี่ย
แล้ว
ทั้งหมดเนี่ยนะฮะทุกยี่ห้อทุกสายการบิน
4,500 ลำ
เป็นธรรมเนียมนะครับเมื่อ
พัน 4,000
4,500 ลำ
เขาเรียกว่า last landing เมื่อ landing แล้วเนี่ยกัปตันจะโยนกุญแจทิ้งไปเลย
จริงเหรอ
ค่ะ
จริง
รถเนาะ
นี่คือประเพณี
เท่
เหมือนคนรวยอ่ะ
คือส่วนมากเขาจะทำแบบนี้
โยนทิ้งไปเลย
คือ เขาได้รับการอนุมัติในการโยนแล้วนะไม่ใช่อยู่ๆใครจะมาโยน
ค่ะ
<laughs> คือหมายถึงบริษัทเขาให้โยนแล้วทางนี้เขาก็รู้แล้วว่าจะมีเครื่องตัวนี้ตัวนี้มา
ค่ะ
อ๋อ
landing ก็โยนไปเพราะว่าไม่มีพนักงานมานั่งดู
ไม่ได้ใช้แล้ว
พนักงานมาดูห่างๆห้ามคนเข้าไปนะฮะส่วนมากนี่เราก็เข้าไปได้ในระดับหนึ่งแต่มันเป็นทุ่งทะเลทรายที่กว้างใหญ่มาก
ที่เอาไว้เป็นสุสานเครื่องบินเลย
อุ้ยพื้นที่ต้องใหญ่แบบ
ห้ามคนเข้าไปทำธุรกิจห้ามเกี่ยวข้องทิ้งไว้เป็นสุสานเครื่องบินเป็นสุสานที่ใหญ่ที่สุดกินพื้นที่เกือบ2รัฐหมายถึงว่าคาบเกี่ยวกันอาริโซนา
อาริโซนา
แต่มันร้อนมากใช่ไหม
เนวาดาแล้วก็ลอสแอนเจลิสนิดนึง
มันร้อนมากใช่ไหม
มันร้อนกลางวันเขาบอกร้อนเกือบบางที 70-80 องศาเพราะมันสะท้อน
โอ้โห
ไม่มันสะท้อนทะเลทรายเคยไป
ทะเลทรายลาสเวกัส
เคยไปเคยไป
ลาสเวกัสฤดูร้อนไหม
ใช่แม่บางวันยางระเบิด
เขาอยู่แต่ในตึก
ตายนะ
เลยนะลาสเวกัสอ่ะ
ตายนะ
เธอไปอยู่มาเนาะ
ใช่แม่
ตายนะ ไม่ต้องไปไหนหรอกแถวดูไบเนี่ยแหละฤดูร้อนเท่าไหร่ โหหลบกัน
50-60ไหมคะพี่
หลบ
50-60
ออกไปไหนไม่ได้ต้องกินอยู่ในห้างอย่างเดียว
เขาถึงมีตึกกันเยอะอะเนาะ
แล้วที่นี่ไม่มีต้นไม้
ค่ะ
ไม่มีอาคาร
อืม
มีแค่ทะเลทรายสะท้อนความร้อนให้มันร้อนจัดขึ้นมันก็เลย 60-70
นางเล่าแค่สองเรื่องเหรอเธอ
พี่ณวัฒน์แล้ว
นะฮะ
ทำไมเล่าแค่สองเรื่อง
มันก็จะ 4,500 มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะเขาก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเหรอคะ
ตอนนี้เขาขยายไปรัฐอื่นรัฐยูทงยูท่าก็พอมี
ก็ขยายไปร้านอื่นบ้าง
นะฮะ พอแล้วเอามาให้ดูสองเรื่องพอ
ทำไมนางเล่าแค่สองเรื่องเหรอเธอ
อุ้ยกำลังสนุกเลย
สองเรื่องก็พอแล้ว
กำลังมันเลยนะเออพี่ณวัฒน์เพลินนะคะ
เอาอีกเรื่องสิเอาอีกเรื่องสิมา
ถ้า
มีไหม
ดู
ไม่มีถ้ามีถ้า
อะไรอะพี่ณวัฒน์นางตั้งใจมาขายของไง
นางฉลาดเนาะ นางเก่งเก่ง
มาให้มาสองเรื่อง
เดี๋ยวนี้นางให้ว่า
ก็เขาบอกก็จะหมดเวลาเวลามีน้อย
นางเก่งเก่งเดี๋ยวนี้นาง
แต่บอกไว้ก่อนนะว่าไ
ให้มาสองเรื่อง
มาโปรโมทคอนเสิร์ตแล้วก็เล่าสองเรื่อง
อ้เนี่ย ไอ้ที่จอดเครื่องบินเนี่ยเขาไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะไม่ต้องไปลิหา
คือเขาจำกัดคนไปหรือไม่ให้เลย
เขาไม่พาไป ไม่ให้เลย
แล้วมีค่าใช้จ่ายในการไปจอดไหมคะพี่ณวัฒน์
มีค่าใช้จ่ายไหมไม่รู้แต่ว่าจอดแล้วทิ้งเลยห้ามเอากลับ
ทิ้งเลยก็ห้ามเอากลับอ่ะ
ห้ามเอากลับก็คือโยนกุญแจทิ้ง
ถ้าไม่มั่นใจอย่าไปจอด
ค่ะ
<laughs> คือจอดแล้วเนี่ยว่าอะไรเกิดก็เกิดขึ้นได้เรื่องของเขา
อ๋อ
แสดงพี่ณวัฒน์ค่ะถามอีกนิดนึงแสดงว่าพอไปจอดทิ้งปุ๊บคนที่เขาให้ไปทิ้งเนี่ยเขาก็สามารถถอดอะไหล่ไปขายเซียงกงได้เลย
ก็แล้วแต่เขาเป็นอาณาจักรของเขาเป็นบริเวณของเขาเ
อ๋อ
มันเป็นของภาครัฐไหมคะหรือว่าเอกชนคะ
ขารับผิดชอบ ไม่เป็นเอกชนครับ
เอกชนแต่เขาให้ทิ้งได้อ่ะ
อืม
ทิ้งได้เขาทำไว้ให้ทิ้งก็ทิ้งไปสิเพราะว่ารถเครื่องบินจะไปจอดที่
อืม
จอดอยู่เฉยๆไม่ว่าที่ไหนไม่บินก็เสียค่าจอดทุกที่
ใช่ถูก
อืมอืมอืม
ทุกวัน
แค่แลนลงก็
อืม
แต่ถ้าไปจอดตรงนี้ก็จบไปอาจจะแบบมีเครื่องยนต์น้ำมันพอที่ไป
เจาะเสียเรา ค่ะ
landing แล้วจบกันนะฮะก็สามารถที่จะแบบไป
อืม
search หาใน Google ก็ได้
พี่บอสเธอเคยไป Area 51มาแล้วไม่ใช่เหรอ
เคยไป
แล้วทำไมเธอไม่ออกมา
<laughs> เดี๋ยวก่อนเที่ยวหน้าสิ
เที่ยวหน้าเอามีเที่ยวหน้าอีก
อ๋อจะได้มาไง
พอแล้วหมดแล้ว
เออ
เออ
ไม่มีเรื่องอะไรแล้วพอวันนี้มีของอื่นมาฝาก
ไม่ให้ ไม่เราก็เอา footage เก่าๆมาเป่าแล้วให้นางเล่าไปอย่าไป อย่าไม่ต้องขายเล่าอีก
<laughs> ไม่มีไม่ได้ว่าพอแล้ว
อ๋อเหรอนางเก่งๆเนาะ
พอแล้ว